จะเป็นยังไงเมื่อคนที่ใช้ชีวิตสุดธรรมดา ในความเป็นจริงแล้วคือสุดยอดสายลับที่เก่งที่สุดที่ต้องมาปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตาย แต่ว่างานนี้มันก็ไม่ง่ายเพราะต้องรับมือกับเจ้าหน้าที่ และต้องรับมือกับพวกผู้ก่อการร้ายไปด้วย สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ด้วยนะครับ ซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Canary Black หนังปี 2024 เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง เราก็ไปรับชมแล้วฟังการสปอยกันได้เลยครับสำหรับเรื่องราวในหนังเรื่องนี้ได้เริ่มขึ้นมาที่เอเวอรี่เกฟสายลับสาวหลังจากที่เปิดดูรูปภาพของเป้าหมายเสร็จเรียบร้อยเอเวอรี่ก็ทำการลอยตัวลงมาจากตึกสูงในกรุงโตเกียวของประเทศญี่ปุ่นเอเวอรี่เกฟได้ลงมายังบ้านพักของเป้าหมายคนนั้น จากนั้นเธอก็ทำการซ่อนตัวเพื่อทำการซุ่มโจมตีบอดี้การ์ดคนหนึ่งที่ออกมาสูบบุหรี่ด้านหน้าประตูทางเข้าเอเวอรี่เกฟได้อ้อมไปด้านหลังของชายคนนั้น และทำการปาดคอของมันจนเสียชีวิต หลังจากที่สามารถจัดการกับคนแรกได้แล้ว เธอก็ได้บุกเข้าไปด้านใน เพื่อตรงเข้าไปจัดการกับเป้าหมายที่ได้รับ เมื่อสามารถเข้าไปถึงยังห้องทำงานของมันเรียบร้อย ด้านเอเวอรี่เกฟก็ได้จ่อปืนไปใส่หัวของมันครับ โดยเป้าหมายในครั้งนี้ก็มีชื่อว่าเคนจิ นากาจิมะเป้าหมายที่เพิ่งจะวางสายจากการเจรจาธุรกิจไป เธอได้สั่งให้เป้าหมายเปิดประตูตู้เซฟ ในตอนนั้นด้านเคนจิก็พยายามต่อรอง ว่าจะให้เงินและให้เธอเนี่ยกลับไปซะ แต่ปรากฏว่าเอเวอรี่เนี่ยก็ไม่ยอมเช่นกัน และเมื่อเคนจิทำการเปิดประตูตู้เซฟ ด้านเอเวอรี่เกฟก็ได้เจอกับแฟลชไดรฟ์หนึ่งอัน โดยแฟลชไดรฟ์อันนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ตัวของเธอต้องการจากภารกิจในครั้งนี้นะครับแต่ไม่นานนักลูกน้องของเคนจิก็ได้บุกเข้ามา เรียกได้ว่าแต่ละคนต้องการจัดการกับเอเวอรี่เกฟ ด้านเคนจิได้สั่งให้ลูกน้องแต่ละคนนั้นจัดการเก็บเธอลงไปซะทันใดนั้นตัวของบักเคนจิก็ได้สลัดแขนออกจากเอเวอรี่เกฟและได้วิ่งหนีออกไป แต่ทว่าในตอนนั้นด้านเอเวอรี่เกฟก็ดึงปืนจากลูกน้องของเคนจิและทำการลั่นไกไปใส่ขาของเคนจิเต็มๆจนทำให้ตัวของมันเนี่ยถึงกับร่วงไปนอนกับพื้น แต่ทว่าตัวของมันก็ยังไม่ยอมแพ้และพยายามพยุงตัวเองขึ้นมา ก่อนจะเดินกระเพกเพื่อหนีต่อไป ส่วนทางด้านเอเวอรี่เกฟก็ได้เข้าไปจัดการกับลูกน้องของเคนจิ เธอได้ใช้ขาสองข้างทำการล็อกคอของมันเอาไว้ ก่อนจะม้วนตัวพลิกมาเป็นฝ่ายได้เปรียบ จากนั้นก็แย่งปืนของมันมา และทำการลั่นไกใส่กลางอกของมันจนเสียชีวิต หลังจากที่สามารถจัดการศพที่ 2 ได้แล้ว ลูกน้องของบักเคนจิอีกคนหนึ่งก็ได้วิ่งตามมา แต่ด้วยสัญชาตญาณและไหวพริบเอเวอรี่เกฟก็หันหลังกลับไปและเหนี่ยวไก headshot ตัวของมันจนเสียชีวิต จนทำให้ตัวของมันกระแทกกำแพง และกลายเป็นศพที่ 3 ตามไป ตัดกลับไปด้านเคนจิที่กำลังวิ่งหนีไปนั้น มันก็สั่งให้ลูกน้องที่เหลือเนี่ยไปจัดการกับเอเวอรี่เกฟ ส่วนทางด้านเอเวอรี่เกฟในตอนนี้เธอก็ได้ตามรอยเลือดของบักเคนจิขึ้นไปยังชั้นบนของบ้าน แต่ทว่าระหว่างทางเนี่ยเอเวอรี่เกฟก็ต้องเจอกับลูกน้องของบักเคนจิที่ส่งมา พวกมันได้เข้ามาขวางเธอไว้ แน่นอนว่าตัวของเอเวอรี่เกฟก็ไม่ได้เกรงกลัวพวกมันเลยแม้แต่น้อย และได้เข้าไปจัดการและสัดใส่แม่งทีละคน เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยแม่งเละนะครับเอเวอรี่เกฟได้ตามล่าเป้าหมายไปเรื่อยๆ แต่ทว่าในตอนนั้นมันก็ดักรอ และได้ใช้กล่องไม้ฟาดใส่หน้าเต็มๆ จนทำให้ตัวของเธอเนี่ยถึงกับต้องเสียหลักล้ม เมื่อเอเวอรี่เกฟตั้งสติได้ ก็ได้ชกไปใส่ตัวของมัน และได้เข้าไปต่อสู้กันตัวต่อตัว ระหว่างการต่อสู้เราจะเห็นได้ว่าฝีมือของบักเคนจิเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ด้านเอเวอรี่เกฟพยายามหาจังหวะจนสามารถกดหัวของมันลงไปในสระน้ำได้ จนมันสำลักน้ำและไม่นานนักตัวของมันก็ขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตลงไปในที่สุดครับ เมื่อสามารถจัดการกับบักเคนจิได้เรียบร้อย ในตอนนี้เธอก็ได้แฟลชไดรฟ์ตามที่ต้องการมาแล้ว จากนั้นเอเวอรี่เกฟก็ทำการถอดวิกถอดเสื้อคลุม และได้กลับมาใช้ชีวิตเป็นคนธรรมดาทั่วไป เนื่องจากว่าในตอนนี้ตัวของเธอเนี่ยทำภารกิจเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ตัดกลับมาที่ประเทศโครเอเชีย เอเวอรี่เกฟก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอย่างปกติกับเดวิดสามีของเธอ ซึ่งในตอนนี้เดวิดก็กำลังทำอาหารรอเธออยู่ครับ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันครบรอบแต่งงานของทั้งสองคน ซึ่งตัวของเดวิดก็ได้ซื้อชุดให้กับภรรยาเพื่อเป็นการเซอร์ไพรส์ ส่วนด้านเอเวอรี่เกฟก็ได้ให้ของขวัญกับสามีเช่นกัน ซึ่งมันก็เป็นบ็อกเซอร์จากประเทศญี่ปุ่นครับ จากนั้นทั้งสองคนก็มาดื่มไวน์ที่เดวิดเตรียมไว้ ด้านเอเวอรี่เกฟได้บอกกับเดวิดว่าเขาเนี่ยช่างดีเกินไป ในตอนคุยกันเดวิดก็ได้เสนอว่าเราควรจะเลี้ยงลูกหมากันนะ แต่เอเวอรี่เกฟก็ได้บอกกลับไป ว่าเธอเลี้ยงสัตว์ไม่ได้หรอก เธอคงดูแลสิ่งมีชีวิตได้ไม่ดีนัก ก่อนจะเสนอกลับว่าเราควรออกไปดินเนอร์กันในคืนนี้ ด้านเดวิดก็เห็นด้วย และยังได้บอกว่าจะใส่บ็อกเซอร์ที่ภรรยาซื้อให้ในคืนนี้ด้วย หลังจากที่เริ่มมืดแล้ว ทั้งสองคนก็ตัดสินใจออกไปดินเนอร์กัน ด้านเดวิดได้บอกกับภรรยา ว่าตัวเขาต้องไปทำงานที่นิวยอร์กประมาณ 2 อาทิตย์ เพื่อหาเงินบริจาคร่วมกับหมอคนอื่นครับ ซึ่งตัวของเดวิดก็ได้ชวนภรรยาไปด้วย แน่นอนว่าด้านเอเวอรี่เกฟก็ตกลง เนื่องจากว่าทั้งสองคนไม่ได้ไปพักผ่อนจริงๆมานานมากแล้ว ระหว่างการพูดคุยทั้งสองคนก็เดินไปตามถนนด้วยความโรแมนติก และได้เริ่มวางแผนการเที่ยวกัน เช้าวันต่อมาเอเวอรี่เกฟก็ต้องออกไปทำงานอีกครั้ง ซึ่งในวันนี้เธอดูเหนื่อยมาก เดวิดได้บอกกับเธอว่าน่าจะพักงานสักวันนะ แต่เธอก็ไม่ยอม เอเวอรี่เกฟได้เดินทางไปทำงานที่ CIA ครับ และได้มาเจอกับหัวหน้าที่มีชื่อว่าจาวิส เธอได้ซื้อนาฬิกามาเป็นของฝากให้กับจาวิส ระหว่างเข้าไปในลิฟต์ทั้งสองคนก็ถามสารทุกข์สุขดิบกัน เกี่ยวกับชีวิตและครอบครัวว่าเป็นยังไง ด้านเอเวอรี่ก็บอกว่าเยี่ยมไปเลย และเหมือนว่าตอนนี้เธอกำลังปรับตัวกับการใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาได้แล้ว ในตอนนั้นจาวิสก็ได้บอกว่า การทำงานแบบพวกเราเนี่ยการใช้ชีวิตคู่มันจะยากตามไปด้วย แต่ข้อดีก็คือคุณมีเวลาให้แก้ข้อผิดพลาดอีกเยอะ เมื่อลิฟต์เปิดเอเวอรี่เกฟและหัวหน้าก็ได้เข้ามานั่งอยู่ในห้องกัน ก่อนจะทำการเปิดไฟล์จากแฟลชไดรฟ์ที่เอเวอรี่เกฟได้มา ปรากฏว่าข้างในมันก็มีข้อมูลอาชญากรรมมากมาย และยังได้พบว่าตัวของบักเคนจิเนี่ยได้ทำธุรกิจร่วมกับคนที่มีชื่อว่าคาลี ซึ่งตัวของบักคาลีเนี่ยมันก็เป็นมาเฟียรัสเซียรายใหญ่ซะด้วย ด้านจาวิสที่เป็นหัวหน้า เลยมอบหมายให้ตัวของเอเวอรี่เกฟไปเขียนรายงานมาให้กับเขา และได้ปล่อยให้ตัวของเธอเนี่ยกลับไปพัก โดยในตอนนั้นเอเวอรี่เกฟก็ได้ขอดูไฟล์ของคาดี ซึ่งมันเป็นพ่อค้าอาวุธ และได้สังหารคนไปมากมาย ก่อนที่ตัวของมันจะเปลี่ยนแนวทางไปนะครับ หลังจากที่เลิกงานเอเวอรี่เกฟก็ได้กลับมาบ้าน ในตอนนั้นเธอทักทายเพื่อนบ้านที่มีชื่อว่าแอบบี้ และยังทักทายนิโคลัสที่เป็นสามีของแอบบี้ด้วย ซึ่งในตอนนั้นด้านแอบบี้เนี่ยก็แซวว่าเธอไม่ได้ไปฟิตเนสมาหลายวันแล้วนะ ด้านเอเวอรี่เกฟตอบกลับว่าเธอเนี่ยยุ่งนิดหน่อยนะด้านแอบบี้ได้ชวนให้เอเวอรี่เกฟและเดวิดมาดินเนอร์ด้วยกันในวันอาทิตย์ แต่ทว่าเอเวอรี่เกฟก็ได้ปฏิเสธไป ว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเธอมีแผนเรียบร้อยแล้ว ด้านแอบบี้เลยพูดตัดพ้อว่าอย่าทำตัวห่างเหินกันสิ ก่อนที่ตัวของเอเวอรี่เกฟจะรีบเข้าบ้านไป แล้วตะโกนถามหาเดวิดว่าอยู่ไหนนะครับ โดยในตอนเข้าไปก็ไม่เจอว่าเดวิดอยู่ในบ้าน แถมตอนนี้ข้าวของในครัวเนี่ยมันก็เละเทะเหมือนกับว่าจะมีการต่อสู้เกิดขึ้น ในระหว่างที่เดินเช็ค เธอก็เจอแว่นของเดวิดตกอยู่ที่พื้น แล้วแว่นของเดวิดเนี่ยมันก็มีการแตกด้วย ระหว่างทำการเช็ค ไม่นานนักก็เจอโทรศัพท์ของเดวิดตกอยู่ครับ ก่อนที่มันจะมีคนโทรเข้ามา ปลายสายได้สั่งให้ตัวของเอเวอรี่เกฟไปเอาไฟล์ข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ในฟันปลอมของนักโทษมา ซึ่งในตอนนี้นักโทษคนที่ว่าเนี่ยก็กำลังถูกขังอยู่ในคุกของ CIA ครับเอเวอรี่เกฟมีเวลา 9 ชั่วโมง ในการไปเอาของที่มันต้องการมา เพื่อแลกกับตัวของเดวิดที่เป็นสามี ในตอนนั้นด้านเอเวอรี่เกฟพยายามต่อรองไป ว่าขอหลักฐานหน่อยว่าในตอนนี้เดวิดเนี่ยยังมีชีวิต ด้านปลายสายเลยทำการทรมานเดวิดจนเขาร้องออกมา เพื่อเป็นการยืนยันว่าเดวิดยังมีชีวิต จากนั้นปลายสายก็ได้บอกต่อว่าโทรศัพท์จะดังตอนเที่ยงคืน ถ้าเอเวอรี่เกฟไม่รับและไม่มีไฟล์ข้อมูลอยู่ในมือแล้วก็ มันจะเก็บเดวิด 100%และได้ขู่ต่อไปว่าถ้างานนี้มีหน่วยงานรัฐเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย มันก็จะเก็บเดวิด 100%เช่นกัน หลังจากนั้นเอเวอรี่เกฟก็โทรไปหาโซลีนาซึ่งเป็นแฮกเกอร์คู่ใจ เพื่อให้โซลีนาเข้ามาช่วย และได้บอกให้ช่วยหาตำแหน่งของคนที่โทรเข้ามาเบอร์ล่าสุดครับ ด้านโซลีนาก็บอกว่ามันเป็นเบอร์ที่ใช้แล้วทิ้ง ก่อนที่ตัวของเธอจะได้ที่อยู่ของมัน และได้ส่งให้กับเอเวอรี่เกฟ จากนั้นเอเวอรี่เกฟก็ได้กลับเข้าไปที่ทำงาน และทำการค้นหาข้อมูลของนักโทษคนที่ว่านั้น และได้เจอว่านักโทษคนที่ว่านั้นเนี่ยเป็นสายลับของรัสเซีย เอเวอรี่เกฟจึงได้ทำเรื่องขอเข้าไปเจอกับนักโทษคนที่ว่านั้น หลังจากนั้นเอเวอรี่เกฟก็ได้แอบเข้าไปที่ที่ตัวของโซลีน่าส่งเข้ามาให้ และได้เจอกับโทรศัพท์ที่วางเอาไว้ และไม่นานนักก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แต่ทว่าในอาคารแห่งนี้เนี่ยมันกลับไม่มีใครอยู่เลยแม้แต่น้อย มันเลยโทรเข้าเครื่องที่ว่านั้นและบอกว่าคุณไม่ทำตามกฎนะ ด้านปลายสายได้บอกกับเอเวอรี่เกฟว่าตอนนี้คุณกำลังเหยียบกับระเบิด โดยปลายสายมันก็ได้เล่าประวัติของเอเวอรี่เกฟออกมาทั้งหมดครับ จนเราได้รู้ว่าเอเวอรี่เกฟเป็นสุดยอดสายลับของหน่วยงานเลยทีเดียว แล้วมันก็ได้บอกเธอว่าตอนนี้เธอไม่มีเวลาแล้ว เธอต้องไปเอาไฟล์ข้อมูล จากสายลับรัสเซียที่โดนจับออกมาให้ได้ เมื่อคุยเสร็จเอเวอรี่เกฟก็ได้นำมีดเจาะพื้น แล้วก็เจอว่ามันมีระเบิดอยู่ข้างใต้จริงๆ เธอเลยงัดขาโต๊ะออกมา แล้วปล่อยให้ระเบิดเด้งขึ้นมา จากนั้นเอเวอรี่เกฟก็ได้ใช้ขาโต๊ะฟาดออกไปนอกหน้าต่างจนเกิดการระเบิดขึ้น หลังจากที่เคลียร์ระเบิดเรียบร้อย เธอก็ได้ขับรถออกมาจากที่เกิดเหตุตรงนั้น และเดินทางมาที่สำนักงาน CIA ครับ เพื่อขอคุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าของเคส โดยเจ้าของเคสคนที่ว่าเนี่ยก็มีชื่อว่าแม็กฟิลครับ เธอได้บอกกับแม็กฟิลว่าสายลับที่อยู่ภายใต้การทำงานของเขานั้น อาจจะมีข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับงานของเธอได้ ด้านแม็กฟิลก็ได้บอกว่าสายลับรัสเซียคนนั้นได้ไปยุ่งกับไฟล์ข้อมูล ที่โคตรจะลับ จากนั้นเขาก็โดนจับ แล้วเขาก็บอกว่าถ้าคุณพูดดีๆกับมัน มันจะไม่ยอมปริปากพูดดีกับคุณแม้แต่น้อย ด้านเอเวอรี่เกฟเลยขอเข้าไปเจอกับนักโทษคนนั้น โดยตัวของมันก็มีชื่อว่าสตอยก้านะครับ จากนั้นเอเวอรี่เกฟได้เล่าเรื่องคดีของเคนจิให้กับมันฟัง และเธอก็บอกว่าเธอรู้ว่าไฟ Canary Black ตอนนี้มันอยู่กับนาย และให้นายเนี่ยเอามาให้เธอซะและเธอจะช่วย ด้านสตอยก้าเลยสวนกลับว่าไปตายซะแน่นอนว่ามันทำให้เธอเนี่ยโคตรโมโหครับ และได้เริ่มซ้อมตัวของมัน จากนั้นก็ล้วงเข้าไปในปากแล้วดึงฟันปลอมของมัน ในตอนที่ตัวของเอเวอรี่เกฟจะดึงไฟที่อยู่ในฟันปลอม ปรากฏว่ามันไม่มีไฟอะไรอยู่ข้างในเลยแม้แต่น้อย และในตอนนั้นแม็กฟิลก็ได้เข้ามาห้ามเธอไว้ เธอจึงต้องจัดการเขาอีกคน ด้านแม็กฟิลเมื่อเห็นแบบนั้น ก็สั่งให้ปิดที่นี่และตามล่าตัวของเอเวอรี่เกฟโดยในตอนนั้นตัวของเอเวอรี่เกฟก็ได้หนีไปยังบันไดหนีไฟครับ ส่วนด้านแม็กฟิลเองก็สั่งให้ CIA ทุกคนตามล่าตัวของเอเวอรี่เกฟซึ่งในตอนนั้นข่าวของเอเวอรี่เกฟก็ดังไปทั่ว ในตอนนี้เธอถูกประกาศว่าเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของอาณาจักรไปแล้ว โดยทุกหน่วยงานรัฐก็กำลังตามล่าตัวเธอ ส่วนรองผอ.ที่มีชื่อว่าอีแวนซึ่งเป็นหัวหน้าของจาวิสก็ได้บอกกับจาวิสว่าไฟล์ที่ตัวของเอเวอรี่เกฟได้ไปนั้น มันคือไฟล์ที่มีชื่อว่า Canary Black โดยข้างในมันก็มีข้อมูลที่สามารถนำไปแบล็กเมลเจ้าหน้าที่รัฐได้ทุกคนครับ โดยไฟล์ Canary Black เนี่ยถูกทำขึ้นมา เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยกลายเป็นสายให้กับศัตรู และถ้าเกิดศัตรูได้ไฟล์ Canary Black ไป รับรองได้ว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยซวย 100% ตัดกลับไปด้านเอเวอรี่เกฟก็ได้แอบโทรไปหาจาวิส โดยใช้โทรศัพท์ของแม็กกี้ที่เป็นเมียของจาวิส และได้บอกว่าตอนนี้มีคนจับตัวเดวิดไป เธอเลยจำเป็นต้องทำเช่นนี้ครับ และเธอก็ไม่ใช่คนทรยศ และตอนนี้ก็กำลังของ CIA ก็ได้บุกไปที่บ้านของเอเวอรี่เกฟและก็ไม่เจอใครอยู่ที่บ้านรวมถึงตัวของเดวิดด้วย จากนั้นเอเวอรี่เกฟก็เดินทางไปที่บ้านแห่งหนึ่ง เพื่อมาคุยกับเพื่อน และเธอก็ได้ขอซื้อข้อมูลสายลับที่เดินทางมาทำภารกิจที่นี่ และได้ขึ้นไปชั้นบนซึ่งเป็น safe house ส่วนตัว ก่อนจะหยิบกุญแจออกมาและไขเข้าไปข้างใน ซึ่งในห้องนั้นเธอก็ได้เจอกับคนที่จะมาฆ่าเธอครับ เธอเลยต้องเข้าไปต่อสู้กับมัน ระหว่างการต่อสู้เอเวอรี่เกฟก็สามารถคว่ำตัวของมัน และสามารถลั่นไกเก็บ headshot จนตัวของมันเสียชีวิต เมื่อสามารถจัดการได้เธอก็ได้เปิดกระเป๋าลับ แต่ปรากฏว่าเงินสดที่อยู่ในนี้เนี่ยมันได้หายไปแล้ว ก่อนที่ตัวของเธอจะโทรศัพท์ไปคุยกับโจรที่เรียกค่าไถ่ไป และได้บอกว่าข้างในฟันปลอมของมันเนี่ยไม่มีไฟล์ข้อมูลอยู่ข้างในเลยแม้แต่น้อย แต่ทว่าปลายสายคนที่จับเดวิดเอาไว้ มันก็ไม่เชื่อครับ จากนั้นมันก็ได้ส่งวิดีโอที่ตัวของเดวิดโดนซ้อมกลับมาให้ตัวของเอเวอรี่เกฟและในตอนนี้เอเวอรี่เกฟก็ต้องหาไฟล์ให้กับมันให้ได้ เธอจึงนัดเจอกับจาวิส ซึ่งด้านจาวิสก็ได้บอกว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยกำลังตามล่าตัวคุณอยู่ครับ เอเวอรี่เกฟบอกกลับไปว่ามันจับตัวเดวิดสามีของเธอไป และพยายามจะใส่ร้ายป้ายสีให้ตัวของเธอเนี่ยเป็นคนทรยศ ทันใดนั้นจาวิสก็ได้เรียกเจ้าหน้าที่มาจับตัวของเธอและลากตัวเธอไป ส่วนด้านแม็กฟิลเองก็ได้มาขอไฟล์กับเธอ เธอก็บอกกลับไปว่าเธอเนี่ยไม่มีไฟล์อะไรเลยแม้แต่น้อย ซึ่งตัวของมันก็พยายามจะสอบสวนเธอว่าทำไปทำไม แต่เอเวอรี่เกฟก็ไม่ยอมปริปากบอก และไม่นานนักก็ได้มีรถของพวกผู้ก่อการร้าย ไปติดระเบิดไว้ที่รถของ CIA นะครับ สักพักรถก็ระเบิดทีละคัน ก่อนที่พวกมันจะไล่ยิงรถคันที่เอเวอรี่เกฟนั่งโดยสารอยู่ ด้านเอเวอรี่เกฟที่โดนกระหน่ำยิงใส่ไม่ยั้ง เธอก็พยายามเอาตัวรอด โดยการถีบไปที่เบาะคนขับรถ จนทำให้รถของจาวิสเข้ามาชน และรถทุกคันก็ได้เกิดอุบัติเหตุขึ้น จากนั้นด้านเอเวอรี่เกฟก็ได้ลงมาจากรถ และได้ไขตัวเองออกมา แต่ในตอนนั้นแม็กฟิลมันก็ไม่ยอม เธอเลยถีบเข้าไปใส่ตัวของมัน ก่อนจะเอาปืนใช้กระหน่ำยิงไปใส่พวกผู้ก่อการร้าย และก็ได้หนีไป แต่ถ้าว่าในตอนนั้นพวกที่จับเดวิดไปเนี่ย มันก็ได้เข้ามาตามล่าตัวเธอต่อครับ พอคิดว่าตัวของเธอได้ไฟล์ Canary Black ไปแล้ว แต่ไม่ยอมส่งมอบให้กับพวกมัน พอถ้าเกิดตัวของเธอยังไม่ได้ไฟล์ พวก CIA จะมาตามล่าตัวเธอทำไม โดยระหว่างการต่อสู้เอเวอรี่เกฟก็ได้แทงไปใส่พวกมัน ในตอนนั้นด้านอีแวนเนี่ยก็โคตรโมโหมาก เนื่องจากว่าผู้หญิงแค่คนเดียวทำไม CIA ถึงไม่สามารถจับตัวได้ และในตอนนี้เราก็ได้รู้ว่าหัวหน้าคนที่ลักพาตัวเดวิดไปนั้น มันก็มีชื่อว่าเบสนอฟซึ่งด้านเบสนอฟที่เป็นหัวหน้าเนี่ยมันก็โคตรยั่วที่ลูกน้องของมันไม่สามารถจัดการกับเอเวอรี่เกฟได้ โดยในตอนนี้ที่สำนักงานความมั่นคงแห่งชาติรองผออีแวนก็ได้มาเจอกับท่านผอ ด้านผอก็ถามอีแวนไปว่ามีคนของคุณทรยศ และนอกจากนั้นยังมีการกราดยิงกลางเมืองด้วย ซึ่งด้านผอเนี่ยก็ถามอีแวนไปนะครับว่าคนของคุณเนี่ยทำอะไรผิดกันแน่ ด้านอีแวนก็ตอบกลับไปว่าเอเวอรี่เกฟในตอนนี้ได้ข้อมูลระดับชาติไป จากนั้นอีแวนก็ได้ยื่นข้อเสนอให้กับผอไป ว่าเอาอย่างนี้ไหมเรามาร่วมมือกันเพื่อจับตัวเอเวอรี่เกฟแต่ทว่าด้านผอก็ได้ต่อรองกลับมา ว่าถ้าสามารถจับตัวเธอได้แล้ว หน่วยงานของเขาจะต้องเป็นหน่วยงานแรกที่จะได้ทำการสอบสวน ด้านอีแวนที่ได้ยินก็ตกลง ตัดกลับไปด้านเอเวอรี่เกฟก็ได้เข้ามาพักในโรงแรมโดยใช้ชื่อปลอม เมื่อเข้ามาข้างในห้อง เธอก็เอาอาวุธออกมาครับ และได้แต่งตัวกลายเป็นสายลับ หลังจากที่ปลอมตัวเสร็จแล้วเอเวอรี่เกฟก็ได้ปีนไปตามระเบียง และได้เข้าไปในห้องพักของอีแวนที่เป็นรองผอครับ ซึ่งในตอนนั้นด้านอีแวนเนี่ยก็ยังไม่ได้กลับมา แต่ทว่าในตอนนี้มันก็ใกล้เวลาเที่ยงคืนมากแล้ว เมื่ออีแวนได้กลับเข้ามาเอเวอรี่เกฟก็ได้นำหน้ากากเก็บเสียงไปครอบปากของมันไว้ และได้มัดตัวของอีแวนไว้กับเก้าอี้นะครับด้านเอเวอรี่เกฟได้บอกว่าสตอยกาเนี่ยมันไม่มีไฟล์ข้อมูลใดๆแม้แต่น้อย และตัวของเธอก็ไม่ได้เป็นคนทรยศ เดวิดสามีของเธอถูกจับตัวไป และเธอก็รู้ว่าอีแวนเนี่ยมีไฟล์ เอเวอรี่เกฟได้บอกให้อีแวนเนี่ยส่งมาซะโดยในตอนที่เอเวอรี่เกฟนำการ์ดมาเสียบเข้ากับคอมนั้น ด้านอีแวนมันก็ไม่ยอมบอกรหัสผ่านแม้แต่น้อย เอเวอรี่เกฟจึงถามกลับไปว่าคุณทนบาดเจ็บได้แค่ไหน แต่ไม่ว่าจะพูดยังไงอีแวนเนี่ยมันก็ไม่ยอมปริปากบอกแม้แต่น้อย เธอจึงหักนิ้วของมัน เมื่อตัวของมันไม่สามารถทนได้ มันก็ยอมบอกรหัสผ่านมานะครับ แต่ถ้าว่ารหัสที่บอกเนี่ยมันก็ไม่ใช่รหัสจริง ด้านเอเวอรี่เกฟจึงทำการหักนิ้วของมันอีกหนึ่งนิ้ว แต่ตัวของมันก็ยังโกหกเช่นเดิม เอเวอรี่เกฟจึงเอาระเบิดที่สั่งระเบิดได้ในระยะไกล มาทำการคล้องคออีแวนเอาไว้ จากนั้นตัวของเธอก็ทำการป้อนรหัสผ่านต่อ แต่มันก็ยังผิดจนทำให้โดนล็อก ด้านเอเวอรี่เกฟที่โคตรโมโหเนี่ยเลยฟาดไปใส่หน้าของอีแวนจนทำให้แม่งเนี่ยถึงกับล้ม จากนั้นเอเวอรี่เกฟก็โทรไปหาจาวิสเพื่อจะขอพิมพ์เขียวของสำนักงานนะครับ เธอจะเข้าไปที่นั่นและทำการเปิดไฟล์ เนื่องจากว่าตอนนี้ไฟล์ถูกล็อก และจะเปิดได้ในเซิร์ฟเวอร์ที่ปลอดภัยเท่านั้น ซึ่งด้านจาวิสก็เชื่อใจเธอมาตลอดครับ และได้ทำตามที่เอเวอรี่เกฟได้ขอไว้ จากนั้นเอเวอรี่เกฟก็ได้มาหาโซลีนาและให้เธอบังคับโดรนเข้าไปในอาคาร หลังจากได้รับไฟล์จากจาวิสมาแล้ว เธอก็เริ่มทำตามแผนที่วางไว้ ด้านโซลีนาได้บินโดรนและได้ให้ตัวของเธอจับโดรนเอาไว้ และได้ไปส่งเธอบนชั้นดาดฟ้า จากนั้นเอเวอรี่เกฟก็ได้ไปตามพิมพ์เขียวที่ได้รับ ก่อนจะทำการปลดล็อกห้องเซิร์ฟเวอร์เข้าไป และทำการป้อนรหัสผ่านในการผ่านเข้าไป ก่อนที่จะเข้าถึงไฟล์ Canary Black เธอก็ได้จำไฟล์เข้าไปในแฟลชไดรฟ์ส่วนทางด้านอีแวนตอนนี้ก็ถูกพบว่าโดนมัดตัวอยู่ครับ เมื่ออีแวนได้พูดเขาก็ได้บอกว่าให้ปิดเซิร์ฟเวอร์เดี๋ยวนี้ แต่ถ้าว่าในตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ทันซะแล้วเอเวอรี่เกฟได้เอาไฟล์ไปก่อนที่จะถูกตัดการเชื่อมต่อได้ เมื่อพวกมันรู้ว่าเธอได้บุกเข้ามา พวกมันก็ได้ตามมาจัดการ แต่เธอก็สามารถก่อโดรนหนีไปได้ แต่ถ้าว่าในตอนนั้นโดรนก็ถูกยิง จนเธอตกลงมา แต่ก็ไม่เป็นไรมากนัก จากนั้นเอเวอรี่เกฟก็ได้ชิงรถของพลเรือนคนหนึ่ง เพื่อใช้ในการขับหนีต่อไป ด้านอีแวนเมื่อเห็นแบบนั้นมันก็โคตรโมโหมากก่อนจะส่งคนไปตามล่าตัวของเอเวอรี่เกฟตัดกลับไปด้านเอเวอรี่เกฟก็ได้มาเจอกับโซลีนาโดยในตอนเปิดไฟล์ก็พบว่าไฟล์นั้นมันเป็นไวรัสในการทำลายข้อมูลต่างๆ แล้วมันก็เป็นไฟล์ไวรัสล้างโลกซะด้วย โดยไวรัสตัวที่ว่านี้มันก็สามารถระบุประเทศเป้าหมายได้ เธอจึงได้ส่งข้อความไปหาจาวิสให้ตามรอยเธอมาครับ จากนั้นเอเวอรี่เกฟก็ได้ขับรถไปยังที่นัดที่นัดเจอกับเบสนอฟเอาไว้ แต่ทว่าในตอนที่ขับรถไปนั้น เธอก็ขับโคตรเร็ว จนโดนรถบรรทุกชน เธอจึงรีบลงมาจากรถและรีบวิ่งไปยังสถานที่ที่เป็นเป้าหมาย เพื่อไปรับโทรศัพท์ตอนเที่ยงคืน เมื่อไปถึงแล้วไม่นานนักโทรศัพท์ก็ดังขึ้น แต่ทว่าเอเวอรี่เกฟก็รับไม่ทันนะครับ และไม่นานนักเธอก็โดนคนไร้บ้าน ยิงปืนไฟฟ้าช็อตก่อนจะฉีดยาใส่ตัวของเอเวอรี่เกฟ จากนั้นพวกเบสนอฟมันก็ได้เอาไฟล์มาจากเธอจนได้นะครับ หลังจากที่พวกมันได้ไฟล์ไปแล้ว มันก็ตั้งเครื่องไลฟ์สด โดยพวกผู้ก่อการร้ายได้ไลฟ์สดไปที่งานพบปะผู้นำประเทศ พวกมันได้บอกกับผู้นำทั้งหลายว่า เรามีไฟล์ไวรัสที่สามารถล้างข้อมูลทุกอย่างได้ และหลังจากที่ใช้ไปแล้ว มันจะเกิดความโกลาหลอย่างมากแน่นอน ซึ่งพวกมันต้องการจะทดลองกับสิงคโปร์เป็นอันดับแรกครับ เมื่อพวกมันกดปุ่มไฟทั้งสิงคโปร์ก็ได้ดับลง และก็ได้บอกว่าถ้าไม่อยากให้ประเทศคุณไปเช่นนั้น ก็ให้โอนเงินมาตามที่ได้บอกซะ แน่นอนว่าจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ทุกประเทศก็ต่างตื่นตระหนกกับเรื่องที่เกิดขึ้น ตัดกลับไปด้านจาวิสก็ได้มาตามพิกัด และได้เข้าไปข้างในอาคารแต่ก็โดนจับได้ ด้านจาวิสถามกับเบสนอฟว่าเอเวอรี่เกฟยังอยู่ดีใช่ไหม เมื่อพูดจบมันก็จัดการเก็บจาวิสก่อนที่มันจะได้เข้ามาซ้อมเอเวอรี่เกฟต่อครับ แล้วเธอก็ได้บอกว่าถ้าคุณปล่อยไฟพวกนั้น คนนับล้านจะต้องเสียชีวิต ด้านเอเวอรี่เกฟได้บอกว่าเธอขอเจอกับเดวิดหน่อยได้ไหม เมื่อทั้งสองคนได้มาเจอกัน มันก็ยิงเข้าไปใส่เดวิดเต็มๆ แล้วในตอนนั้นประเทศต่างๆ ก็ได้ทยอยโอนเงินมาให้กับผู้ก่อการร้าย ตามที่พวกมันได้เรียกเอาไว้ ส่วนทางด้านเอเวอรี่เกฟตอนนี้ก็ได้เข้าไปจัดการกับพวกผู้ก่อการร้าย ส่วนด้านเดวิดก็ได้ช่วยเธอต่อสู้เช่นกัน ก่อนที่ตัวเขาจะได้เข้ามาช่วยแก้มัด และเราก็ได้รู้ว่าเดวิดเองเนี่ยก็ไม่ใช่คนธรรมดาเช่นกัน เนื่องจากว่าตัวของพี่แกก็เป็นสายลับเช่นเดียวกันกับเอเวอรี่เกฟ เดวิดได้บอกว่าตัวเขาเนี่ยทำงานให้กับมาเฟียรัสเซียพลาดครับ พวกมันเลยบังคับให้เขาต้องทำ โดยในความเป็นจริงแล้วเดวิดก็มีชื่อจริงว่าคาลีนะครับ ด้านเอเวอรี่ที่ได้ยินก็ถามกลับไปว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องโกหกใช่ไหม ด้านเดวิดหรือว่าคาลีก็บอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริง เอเวอรี่เกฟที่ได้ยินก็ได้บอกให้เดวิดเนี่ยไปตายซะ และตอนนี้ทุกประเทศก็กำลังชี้เป้าไปที่อเมริกา ซึ่งเป็นประเทศที่ได้สร้างไฟล์นี้ขึ้นมา ด้านเอเวอรี่เกฟก็กำลังตามหาตัวของเบสนอฟ ส่วนด้านเดวิดเขาก็ได้เข้าไปดับไฟในอาคาร นั่นจึงทำให้แผนการของเบสนอฟต้องสะดุดไป โดยภาพรวมตอนนี้ประเทศใหญ่ๆหลายประเทศก็ยังไม่โอนเงินมา ส่วนด้านเอเวอรี่เกฟก็ได้ปีนเข้าไปด้านบน เพื่อไปไล่เก็บพวกมัน และก็ได้เจอกับเบสนอฟ จึงทำการลั่นไกไปใส่ตัวของมัน แต่ทว่ามันก็ไม่เป็นอะไร เอเวอรี่เกฟเลยต้องตามล่าเพื่อจัดการตัวของมันซะระหว่างการตามล่ากันนั้น เธอก็ได้เก็บลูกน้องของเบสนอฟไปเรื่อยๆ โดยได้รับความช่วยเหลือจากเดวิด ซึ่งในตอนนี้เดวิดได้เข้ามาช่วยเธอแล้ว บักเบสนอฟที่กำลังหนีจากอาคารอย่างทุลักทุเลนั้น มันก็ได้เข้าไปที่บาร์ ส่วนเอเวอรี่เกฟก็ได้โผล่เข้ามาจัดการกับพวกมันไปทีละคน จนในที่สุดเธอก็สามารถจัดการกับมือขวาของมันได้ครับ ด้านเบสนอฟได้สั่งให้ไปเอาคอมมาให้ตัวของมัน เอเวอรี่เกฟที่ได้จังหวะก็ได้เข้าไปซัดใส่ตัวของมัน ด้านเบสนอฟมันก็พยายามต่อสู้ แล้วตอบโต้กลับไป โดยการยกตัวของเธอฟาดลงกับโต๊ะ แต่เอเวอรี่เกฟก็สามารถสวนกลับได้ โดยระหว่างการต่อสู้กันนั้นทั้งคู่ก็หล่นลงมาข้างล่าง ส่วนด้านมือขวาของเบสนอฟมันก็ทำการอัปโหลดไวรัสไปยังประเทศมหาอำนาจ ด้านเอเวอรี่เกฟที่กำลังต่อสู้อยู่นั้น เธอก็โดนคอมในตอนนี้เธอเสียเปรียบและกำลังจะโดนเก็บครับ แต่ด้วยเหลี่ยมเอเวอรี่เกฟก็สามารถผลักมีดเข้าไปแทงใส่หน้าอกของเบสนอฟจนตัวของมันโดนแทงได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ซึ่งในตอนนี้ไฟล์ไวรัสที่กำลังอัปโหลดอยู่นั้น มันก็ใกล้จะเสร็จเต็มที่แล้ว โดยในตอนที่กำลังจะ 100%เอเวอรี่เกฟก็ได้เข้ามาขวางเอาไว้ ปรากฏว่าในตอนนี้การอัปโหลดเนี่ยมันไม่สำเร็จครับ เนื่องจากว่าไม่สามารถติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้ เมื่อจบเรื่องราวต่างๆได้แล้ว เดวิดก็ได้เข้ามาคุยกับเอเวอรี่ และได้ขอโทษเธอเกี่ยวกับทุกเรื่องไป พร้อมขอให้กลับมาเริ่มต้นอีกครั้งได้ไหม แต่เอเวอรี่เกฟตอนนี้เธอก็ไม่เอาแล้ว เธอได้ถอดแหวนแต่งงานออกมา และได้บอกว่าไม่มีตอนจบที่โรแมนติกอีกต่อไปแล้ว ด้านเดวิดเลยกระโดดทะลุกระจกลงไปในน้ำ ไม่นานนักเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้ามาจับตัวเอเวอรี่เกฟไป ซึ่งตัวของอีแวนก็ได้เข้ามาสอบสวนเธอนะครับ และได้บอกว่าเธอเกือบจะทำให้เกิดสงครามโลกขึ้นแล้ว ในตอนนั้นด้านอีแวนก็จะหักนิ้วเธอเพื่อแก้แค้น แต่เอเวอรี่เกฟก็ได้ใช้หัวโขกไปใส่ตัวของมัน และไม่นานนักก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามา และได้บอกกับอีแวนว่าในตอนนี้เขาได้หลุดออกจากตำแหน่งเรียบร้อย โดยเธอคนนี้เนี่ยก็มีชื่อว่าอลิซาเบธนะครับ เธอได้มาบอกว่าเธอเป็นหัวหน้าสายลับที่มาจาก MI6 ซึ่งเป็นหน่วยงานสายลับระดับสูงสุด แต่เอเวอรี่เกฟก็ได้บอกว่าเธอไม่เคยเห็นได้ยินมาก่อนเลยแม้แต่น้อย ด้านอลิซาเบธก็ได้บอกไปว่าเรามีหน้าที่รับผิดชอบเฉพาะงานที่เข้าข่ายวิกฤตจริง ๆ และเราก็ทำงานภายในเงามืดมาตลอด ในตอนนี้ MI6 ก็กำลังมองหาลูกทีมอยู่ด้วย เพื่อที่จะรับงานที่โคตรโหดมากกว่าเดิม อลิซาเบธได้บอกว่าตัวของเอเวอรี่เกฟนั้นพิสูจน์ตัวเองมาดีมากพอแล้ว ก่อนที่เอเวอรี่เกฟจะโชว์กุญแจข้อมือที่สามารถปลดได้ เพื่อเป็นการยืนยันว่าตัวของเธอเนี่ยคือสุดยอดสายลับตัวจริง และพร้อมจะเข้าร่วมกับ MI6 ก่อนที่เรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะจบลง ก็จบไปแล้วนะครับ โอ้โห เรียกได้ว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยแม่งโคตรมัน เรียกได้ว่าแต่ละคนเนี่ยระดับสายลับทั้งนั้นนะครับ โดยสำหรับหนังเรื่อง Canary Black ก็ได้รับคะแนนจาก IMDb ไป 5.3 คะแนน ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและฟังการสปอยจนจบ แล้วเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ